สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้ลีกล่าเจ้า dilophosaurus ก็เปิดแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 1 ของโล่ทองนะ ด้วยคะแนน 327 คะแนนนะครับ โอเคถ้าเราอยู่โล่เพชรเราก็จะได้เจ้า DNA ม่วง 2,500 เงินเขียว 500 แล้วก็อาหารถือว่าได้น้อยนะ แล้วก็เป็นการ์ดเจ้า dilophosaurus นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้พี่ก็ทำ level max ไปแล้วนะครับเป็นตัว Legendary ระดับ 2 กินเนื้อ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นโล่เพชรกันดีกว่าไป เดี๋ยวพี่ใช้ ชุดที่ยังไม่เอาจริงแล้วกันเนาะ ตัวใช้ชุดเอาจริงเนี่ยพี่จะใช้เจ้าตัวพวกตัวแดงนะครับ เอาชุดไหนดี โอเคก็เอา นี่ก่อนเลยแล้วก็ สามเขาเจน2นี่โอเคมา ไปกันดีกว่าไปล่าแต้มในลีกกันต่อนะครับ ดูสิ จะได้ขึ้นโล่เพชรไหมคิดว่าชนะครั้งนี้คงได้ขึ้นโล่เพชรแล้วแหละ โอ้ตัวแรกเราแพ้ทางนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สะสมแต้มชาร์จไปเรื่อยๆเนาะ โอเคเราขอป้องกันไว้ก่อนนะครับ ของเขามี2แต้ม2แต้มนี้ ตีมาแค่1นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ ป้องกัน2ต่อ เขายังป้องกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเขายังคงมี2แต้ม แล้ว ตีมา โอ้ไม่ตีเลย สละชีวิตและชาร์จ3เขาป้องกัน2ยังคงมี3แต้มอยู่3แล้ว ไม่ตีเลย โอเคเราสละชีวิตละ ชาร์จโจมตีไป เข้า1ไม่เป็นไรได้ต่อไปนิดนึง โอ้ตอนนี้เขามี5อยากให้ตีมา5เลยได้ไหมอ่ะ5มา5มา5โอเคเขาตีมา5นะครับแต้มเขาหมด3เขาเจน2ก็ใส่ แล้วก็ ชาร์จเลยเนาะ ป้องกันไว้ดีกว่า ชาร์จไป 3 แต้มไป นอนโอเค ตัวที่2เจ้าออตาฟิกาซอรัส มี4 4แล้ว ตีมาแค่3นะครับเหลือ1โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้า ทีเล็กเจน2แล้วก็ตีเผื่อ1แต้ม ไป เข้า2แต้มนะครับไป นอนเรียบร้อย งานง่ายแล้วตัวสุดท้ายกินพืชแพ้ทางสามเขาเจน2เขาอยู่ มี4 4แล้ว ยังไง ตีมาหมด4นะครับแต้มหมดไม่เหลือไว้ป้องกันเยี่ยมมาก สามเขาเจน2ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายไม่เป็นไร เราก็ใส่เลย6แต้มไป เข้า6เต็มๆ ไปนอนซะเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบแรกของการตีแพ็คในคลิปนี้นะ ไปขึ้นโล่เพชรกันดีกว่า360คะแนนนะครับอันดับก็อันดับ95ของโล่เพชร โอเคได้โล่เพชรแล้วไป ของรางวัลจะได้ โอ้ DNA ม่วง100โอเคไปต่อกันอีกสักรอบหนึ่ง ก็ยังไม่ใช้ตัวจริงจังเท่าไหร่ละกันเนาะ รอบนี้เราจะใช้ตัวแถว แถวนี้หมดแล้วอะ นี่ละกัน แล้วก็ นี่แล้วก็นี่อโลล่างปลา มา มา อย่าหมุนนานอย่าหมุนนาน เสียวหลุด โอเคตัวแรกเราชนะทางอยู่ เราสามารถที่จะชาร์จได้ ก็ขอชาร์จก่อนเลย เขาเปลี่ยนตัวมาไม่เป็นไรเนาะ2แต้ม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเหมือนจะเปลี่ยนนะคิดช้าๆอย่างนี้ เปลี่ยนนะครับเหลือ1แล้ว ตีเลยไหม ไม่ตีโอเคแล้วก็ขอป้องกันชาร์จณตอนนี้เขายังคงมี2แต้มนะครับเพราะเมื่อกี้เขาเอาแต้มไปป้องกันเนาะ ยังไม่ตี งั้นก็สละชีวิตเลย ขอชาร์จ4ป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้มนะครับ มา4โอ้โหไม่ทำอะไรด้วย ชาร์จ เปลี่ยนตัวดีกว่า แล้วก็ตีเลย ไป4แต้ม โอเคสวยงามเข้า2 2อย่างนี้ก็นอนสิครับ เจ้าที อินโดมินัสเล็กเจน2มี6ตีแน่นอน แล้วก็ ตีมาแค่4ซะด้วย โอเค เขาเหลือต้อง2นะ เราก็ เปลี่ยนตัว มาสะสมแต้มชาร์จขอชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า1โอเคเขาเก็บไปชาร์จ1ตอนนี้เขา5แต้ม ใส่มาอย่ากัก อย่ากักนะ โอ้โหกักด้วย4เราก็นอนนะดิ ไม่เป็นไร เราชนะทางอยู่ตีเผื่อ1แต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน ชาร์จไป เข้า3เยี่ยมมากไปนอนซะ ตัวสุดท้าย เจ้าทาโบ มี4ตัวนี้พี่ยังไม่มีนะ ยังไม่มีเลยสักตัวมันเปิด ซองการ์ด Legendary ระดับ3อ่ะ อีกขั้นหนึ่งไม่เป็นไร โอเค เราก็ใส่เลยครับ5แต้มไปนอน เข้า4ไปนอนซะเรียบร้อย ชนะไปอีก1รอบนะครับได้คะแนนในลีกเพิ่ม กลายเป็น394คะแนนอันดับก็เลื่อนเป็น87ของโล่เพชรนะครับ ได้ของ ได้ซองขาวนะรอบนี้โอเค เยี่ยม โอเคครับ แต้ม JW อีก15ไปต่อกันอีกสักรอบหนึ่ง ยังไม่ใช้ตัวจริงจัง ละกัน ใช้ตัวธรรมดาธรรมดา ตัวธรรมดาก็เหลือแถวนี้ งั้นเอา นี่ นี่ แล้วก็ปิดท้ายนี่โอเค มา จะเจอ ขอเจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำตัวแรกเลยได้ไหม เอาเป็นนก2ตัวนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะรอบนี้ โอ้แต่เลือด สูงอ่ะ เราชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม ตีไหม เจ้านกเขียวเลือดเยอะนะเนี่ย2นี้ ยังไม่ตีนะครับ โอเคแล้วขอป้องกันเนาะชาร์จ เขาป้องกัน2นะครับยังคงมี2แต้มอยู่ แล้ว ไม่ตีโอเคเราต้องสละชีวิตและรอบนี้ขอชาร์จ4เลย ตอนนี้เขามี5แต้ม5แล้ว ตีมาหมด5เยี่ยมมาก โอเคเรานอนไปนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว กินพืชลงมาจัดการนกเขา ก็ใส่ ปึ๊บ แล้วก็ ป้องกัน ชาร์จไป3แต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวที่2จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า4แต้มนี้น่าจะเปลี่ยนนะเพราะเขาแพ้ทางเราเปลี่ยนจริงด้วยนะครับ สุพันโนไททัน ไม่ทำอะไรด้วย เราก็ขอ เปลี่ยนตัวลงมา จัดเลยละกัน โอเคมา เราก็ใส่เลย ไป5แต้มโอ้โหไม่ป้องกันเลย เหรอ โอเคตัวสุดท้าย โอ้โห7แต้ม มาตีมา3เหลือ4เฮ้ย เราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะ โอเคเขาป้องกัน4รอบนี้ตีมาเลย4แต้มตีมา ตีมา4ไม่ตีเลย งั้นเราเสี่ยงตีเลยนะ โอเคเฮ้ยโอ้โหเอาไปชาร์จ4เลยเหรอ โอเคชนะไปนะครับอีกรอบหนึ่งโอ้โห เสี่ยงเอารอบสุดท้ายเลย คะแนนเพิ่มกลายเป็น428คะแนนนะครับ อันดับ80ของโล่เพชรโอเค ได้ของ DNA ม่วง100นะ โอเคเดี๋ยวก็ไปรับ DNA แดงอย่างละ50คือโลเพชรเนาะ โอเคมี DNA บอสด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ลีกล่าเจ้า dilophosaurus Gen 2ก็เปิดแล้วนะน้องๆใครที่ต้องการเจ้าตัวนี้ก็ลงมาล่าได้เลยนะครับ สำหรับตัวมันก็ไปไฮบริดได้หลายตัวนะทั้ง T-Rex Gen 2แล้วก็ เจ้างูไททันโนโบอานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ